สวัสดีครับผม
ครับสบายดีไหมครับ
ก็ถ้าไม่สบายก็ไม่มา
วันนี้เอาอะไรมาครับ
เอสเปรสโซ่
อันนี้อันนี้เอสเปรสโซ่ไหม
ใช่
คาปูชิโน่
โอ้โห
หนักเราอีก
หนัก จะมาขอ
ลาเต้
ได้ครับนี่นี่อันนี้เลยครับ
ไม่ลาเต้เหรอ
ไม่ใช่เอฟ
ม้าก่อนเป็ดก่อน ลาก่อน
อันนี้อะไรครับนี่อะไรครับ กลับบ้านกลับบ้าน
double แซนด์วิชกระเป๋า
อ่า
กระเป๋า
เอาแบบนักร้องนักร้องหน่อยเขารับไง
เลอแปง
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 นี่นี่นี่
double เบิ้ลเบิ้ล
double เอาใหม่มา double
เซนไม่ได้เลย
ลองลองลองหน่อย
ลิ้นแข็ง double แซนด์วิชกระเป๋าเออเออ
อี
ลูกคอด้วยนะ
ไม่เมื่อคืนเขากลับดึกอะครับ
กลับดึกครับ
ทำไมครับ
ผมกลับไปถึงบ้านนะเนี่ยโทรถามว่าเอ็มยังไม่กลับก็อ้าวกลับไปแล้วก็กลับก่อนนานแล้วนะ
แดกไม่ดีไหมเนี่ย
ต้องใส่แวะบ้านน้องแตงกวา
เออแตงกวา ลองลองจุ๊บให้เขาทีนึง
ปล่อยไปล้างใหม่นะอย่า
อันนี้อะไรครับ
เอาทีก็กินเท่าเลย เนสกาแฟ เอสเปรสโซ่
อันนี้อะไรครับ
โรส
อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรครับพี่ยิ้ม
คือนะ ยิ่งเขายิ่ง ยากขึ้น
อันนี้อะไรนะครับวันนั้นเขายังง้อยังล้อกันอยู่เลย
เนสกาแฟ เอสเปรสโซ่
เอาแบบลิเกลิเกพี่
นี่
อันนี้ ชียงชียง
อะไรนะครับ
ชียง
ชื่ออะไรนะครับ
ชียง
ชียง เขามาจากไหนครับ
มาจาก เมืองจีน
เมืองจีนเลยเหรอครับมาไกลมากเลย
มากับเรือบรรทุกสินค้า
อ๋อ
เขาแพ็คใส่กล่องมา
เขาอายุประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อยู่ราวประมาณแปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าครับ
โอ้โหพี่เต้ ต้องแปดสิบเลยเหรอ
สาวพันปี
สามพันปีนะครับอ๋อ แล้วเขาอาชีพเขาทำอะไรครับตอนนี้
เก็บมะระขายครับ
แล้วพี่ล่ะครับ
ขุดแมงแกบขาย
อ๋อ อันนี้ใครครับเนี่ย
อันนี้แม่นางเขาเอ้า
อะไรนะครับ
เขาเอ้า
เขา อันนี้อะไรนะครับ กินอะไรอยู่ครับ
เอสเปรสโซ่
อันนี้กินอะไรครับ
โชคดีนะแม่นางเขาเอ้า นี่ ชายเขาเอ้า
อะไรนะ
เขาเอ้า
เขาบอกว่า อันนี้อันนี้อันนี้อะไรครับ
แม่นาง
กี่พาย
ขิงเหอขิงเหอ
คิงเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ
อันนี้แม่นาง แก้มดุย แก้มมันเรียกยากเหลือเกิน แม่นางอะไรเนี่ย ไปเฮ้ยแม่นางไปเฮ้ย
แล้วเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้ดำครับ
ดำจบเลย อันนี้ครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับ
อันนี้แม่นาง ฉีเฉียง
อะไรครับ
เฉียงเฉียง
เฉียงเฉียงแล้วเนี่ยครับ
อันนั้นองค์ชาย
ชายอะไรครับ
เฉียวตง
เขาแก่ดีกันเลยเขาแก่แล้ว
เออเนี่ยแหละครับ
อันนี้ โคตวยครับ
อะไรนะ
เจ้าชายโคตวย
ชื่ออะไรวะ
งงด้วย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้รู้สึกจะเป็นฮ่องเต้ของเรา
อันนี้ครับ
อันนี้รู้สึกจะเป็นแม่นางฉีเบี้ยวครับ
อะไรนะครับ
ฉีเบี้ยว
ชีเบี้ยว อันนี้แหละครับ
อันนั้นองค์ชาย
เหรอเฮ้ยมันมี
นี่ครับองค์ชายนี่ครับ
อ้าวหันหน่อย
เรื่องนะครับภาษาท้องถิ่นนะฮะ
ครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้เจ้าชาย
ยกเลิกเลย
กงดาบ
กงดา
ยกเลิก
โอ้โหเดินลำบากนะดูนะ กงไปเรื่อยกงไปตลอด
แล้วคนนี้ล่ะครับ
อันนั้นน่าจะเป็น
พอแล้ว
เอ่อ
พูดดีๆนะ
เดี๋ยวมันข้าว
ท่านชาย
ดึกดุยครับดึกดุย แล้วแล้วตัวเองล่ะครับ
ฮ่องเต้
โอ้โหของตัวเองนี่ดีที่สุดเลย
ตีนั่งนะ
ทำไมปากแดงจังเลยวันเนี้ย
ไม่รู้ครับ
สงสัยจะโดนแม่นางหานมโหรี
ปาก
นี้ก็
นอนคู่ เวลาจังเลย
บอกพี่จะออกอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ
อืม
เชื่อตลอดดาวอ่ะ
ปกติ ปกติปะ ที่ตัวเองอะ
ลืมเลย
เต้เมียกับข้าวมาด้วยเหรอครับ
เปล่าครับพอดีปินโตไม่ว่างยายเอาไปทำบุญที่วัด
อ๋อวันนี้วันอะไรครับเนี่ย
วันนี้วันพระครับ
อ๋อเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
จำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับ นี่ไม่ใช่วันอาทิตย์หรอครับ ออกมา
<laughs>
ให้เธอเสมอ
กำลังประกวดอยู่เนี่ย
แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่มีสิ้น ฉันจะกลับเอารักมาให้
จริงจังมากเลย
เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอ
นะครับ
ข้างในมันแข็งๆเหลืองๆวะ
อะไรแข็งๆก็เหลืองนะพี่
ใช่เหรอ เฮ้ยก็ชอบกิน
ก็ไม่ให้กินไง
อันนี้อะไรพี่
เอาไปด้วยไปดีกว่า
อันนั้นคืออะไรอะไรนะ
แมงโก้ แมงโก้
แมงโก้
นี่แมงโก้เนี่ยตีน
พัน อันนี้ยี่ห้ออะไรพี่ยี่ห้ออะไรพี่ยี่ห้ออะไร
แมงโก้ตีน ฮะ
ยี่ห้ออะไร
นี่อ๋อ น่าจะสวย
อะไรนะ
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยอะไรวะ
น้ำดอกไม้
ไม่ใช่
อะไรครับ
เขาเรียกม่วงอะไรพี่มดที่บ้านพี่เรียกน้ำม่วงอะไรนะ
โชคอนันต์
โชคอนันต์ครับโชคอนันต์
โชคอนันต์ อ้าว
เอาออกไปสิ
ไม่ถูกกับคนชื่ออนันต์
โอ
อ๋อ้ อนันต์นี่คือ
ที่เก่า
แน่ใจว่ากิ๊ก
เออ
เดี๋ยวแน่ใจ
เดี๋ยวนะอธิบายก่อน
มันต้องให้เคลียร์เลย
อันนั้น
ก็เข้าใจอยู่ ก็หาโอกาสว่างๆอยู่ถ้าวันไหนไปพยุหะก็จะพาเข้าจิตเวชสักพักนึง
อ๋อ ทำไมต้องไปพายุหะที่เดียวเลยครับ
อ๋อก็ไป
น้องแตงโมน้องแตงโมเขาอยู่
ไปรับยาไปรับยา
น้องแตงโมอยู่แถวนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่ไปรับยา
น้องแตงโมอีกแล้วข่าวอ่อนจริง
น้องแตงโมอยู่แถวนั้นบ้าน
ไปรับยาไปรับยา
อ๋อรับยา
โอ้
รับยาที่จิตเวช
ย
แล้วน้องแตงโมก็ทำงานที่ไหนครับเนี่ย
น้องแตงโมไหน
น้องแตงโม
เขาอยู่บ้านบ้านเขาอยู่ข้างหนองแต่บ้านพ่อเขาอยู่พายุหะใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
บ้านพ่อมันอยู่ไปเยอะ
พ่อชื่ออะไรนะพี่เย็บ
อืม
ชื่อ อะไรวะ
อุ้ย
ไม่ใช่ มันมันมีชื่อจริงอ่ะ
มีชื่อจริงเหรอ
ชื่อจริงอ่ะชื่ออะไรนะ ห้องชื่ออะไรนะ
เอา
อ้าวนายจรัญ
เออ
จะร้อน
อาจารย์นามสกุล
นามสกุลอะไร
บุญมั่น
อุ่นมาก
บุญมั่นอ๋อ
ต้องเป็นเลิมครับ
จะเริ่มเหรออ๋อ
ไม่ใช่ เมื่อคืนไป ลาบเป็ดอ่ะ ลาบเป็ดอ่ะ
เราเป็ดยโส
เจ้า
เราเป็ดยโส
เจ้าชื่อเบียร์
คนนั้นน้องแตงโม
โบโดมาเลย
โทรมาว่าว่า
มึงอยู่ไหน
เออ
บอกอยู่ลาบเป็ดเดี๋ยวมึงถ่ายรูปกับสาวชื่อเบียร์
เออ เออ
โทรมาเลยเมื่อคืนเนี้ย
เออ รอ
ยิ้มไม่หยุดเลยหลักถามเยอะจ้ะ
อย่าอย่า อย่าทรยศ
ไม่ที่ผมจกโทรศัพท์มา
อ่า
ผมก็จะขอเบอร์น้องเขาไว้ติดต่อถ้าเกิดเผื่อน้องจะสั่งนมอะไรอย่างงี้ไง
ครับ อ๋อ
อ่า แล้วเราก็จะไปสั่งนมเขาด้วย ไม่
เจ๊ดีค่ะ
เจอดีครับ เจ๊สวัสดีครับ
พร้อมแล้วครับดัชมิลเราพร้อมแล้วครับ
สามสามเจ็ดแล้วรอบไหม
ดัชมิลอร่อยดีประโยชน์เท่ ตาหน้ารถนะพี่หมาดื้อคอย
ว่าไงว่าไงพี่ ดัดมิวว่าไง
ดัชมิลมีประโยชน์
เฮ้ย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 
อร่อยดีหายไปไหน
เอาใหม่เอาใหม่
ดัชมิลอร่อยดีมีประโยชน์เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เป็นอะไรเป็นอะไร หลบหลบหน่อย
แล้วมันต้องทำไง
อ่า
นะฮะ
อ่า
เป็นวันที่
เอาตัดบทเอาตัดบทเลยตัดเอาไปเอาไปตอนจบเลยดีกว่าเออรู้จะยาวมากเลย
สิบหก ตัดเลยนะ วันนี้เราต้องมีหน้าที่
อ่า
ขนนมไปวันนี้ต้องขายให้หมด
อ่า อ่า
นะฮะ
อ่า
ถ้าขายไม่หมดเราจะไม่กลับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่เราก็จะอยู่กันให้หมดนะครับ
อ่า อ่า
ไอ้ที่หนึ่งที่สองอย่างที่สี่เนี่ยไปไหนครับ
ขายนมเลยครับ
ไปไหนครับ
อ่า อ่าโอเค
ซื้อไหมครับผม
เออ
ไม่พร้อมเลยโอ้โห
ดัง ไม่หนักแน่นหน่อยหนักแน่นหน่อย
หนักแน่นหน่อยดิ
เอ้ย
สู้ไหม
เออ ตรงนี้เงียบจังเลย
สู้ไม่สู้
โอ้โห โอ้โห
ทีนี้เตรียมแรงไหม
ดันมีพร้อม
พร้อม
ตั้งตั้งท่าด้วยตั้งท่าด้วย
แล้วแล้วพี่ไม่ตั้งท่าล่ะ
อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ดันมีพร้อม
ยัง
พร้อม
สามสี่ ดันมิวอร่อยดีมีประโยชน์เฮ้ ยอดทุกคนครับผมขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีนะครับ มิซูบิชิ dutchmill Nakhonsawan นะครับผมสู้นะครับ แยกย้ายผม
โชคดีไม่มีหนี้
เฮ้ยอะไรวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตอนแรกก็จบสวยอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้นะฮะแยกย้ายกันไปก็
มีใครไปไหนบ้างครับ
พี่เต้นะฮะ
อ่าอ่า
เอารถพ่วงมาหนึ่งคันนะครับผมส่วนพินิจรถพ่วงมาหนึ่งคันนะฮะ ส่วนสมาชิกก็ แยกย้ายกันไปแล้วก็รถพี่มดไปนะครับผม ใครมีรถก็เอารถไปกันเองนะฮะ